ว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ เมื่อวานนี้การไปเป็นการให้ที่แท้จริงนะคะ ตุ๊กประทับใจมากๆค่ะกับที่อาจารย์ปานะคะได้เทศเมื่อวานนี้นะคะ พี่น้องเชื่อไหมคะมี ผู้คนมากมายยกมือต้อนรับพระเจ้านะคะ ตอนนั้นที่เห็นภาพอะค่ะแบบดีใจมากๆเลยค่ะว่า เขาสนใจเรื่องราวพระเจ้าเขาอยากรู้จักพระเจ้าไม่ใช่แค่เด็กๆที่นั่นน่ารักนะคะโดยส่วนมากสองครั้งที่ไปค่ะส่วนมากจะเจอกับเด็กๆแต่เมื่อวานนี้มีผู้ปกครองของเด็กๆมาด้วย ผู้ปกครองทุกท่านนะคะก็ยกมือต้อนรับพระเจ้า แล้วก็ เป็นภาพที่ตุ๊กเองก็ประทับใจแล้วก็รู้สึกดีใจตรงนั้นด้วยมากยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ช่วงระหว่างที่ เสร็จจากโปรแกรมในห้องประชุมใช่ไหมคะก็จะมีการไปทานข้าวพอไปทานข้าวเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ได้มีโอกาสที่นั่งใกล้ๆกับผู้ปกครองท่านหนึ่งใช่ไหมคะท่านก็บอกว่าเนี่ย ที่เนี่ยแล้งปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นเลยอย่างที่อาจารย์ผลได้ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะอำเภอนี้เป็นอำเภอที่แล้งมาก ปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นเลยเนี่ยผลผลิตเก็บเกี่ยวอะไรก็ไม่ค่อยดีเลยอะไรเงี้ยฝนก็ไม่ค่อยตกนี่ฝนที่นี่ก็ไม่ค่อยตกมาหลายวันแล้วอะไรเงี้ย ก็ ไม่รู้จะปลูกอะไรดียังทำยังไงดีอะไรเงี้ยเขาก็บ่นเรื่องแล้งเรื่องอะไรเงี้ยค่ะเชื่อไหมคะพี่น้องหลังจากที่เขาบ่นไปอะค่ะ ไม่นานนะคะไม่นาน ลมพัดแรงมากๆแล้วก็แบบเหมือนพายุเลยอะค่ะแรงมากๆต้นมนต้นไม้นี่คือแบบปลิวเลยค่ะฝงฝุ่นนี่คือตลบเลยค่ะ แล้วก็มากกว่านั้นค่ะพี่น้องฝนตกลงมาค่ะ ขอบคุณพระเจ้าดีไหมคะตบมือขอบคุณพระเจ้าของเราร่วมกันดีไหมคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะคือแบบฝนตกมาแล้วตกหนักมากๆเลยอะค่ะตกหนักมากๆแล้วตุ๊กก็บอกว่า เนี่ยค่ะ พระพรของพระเจ้ามาถึงแล้วนะคะแผ่นดินที่แห้งแล้ง สิ่งต่างๆที่ดูเหมือนจะแห้งแล้งค่ะวันนี้พระเจ้านำฝนมาให้แล้วนะคะพระเจ้าไม่ได้นำฝนมาอย่างเดียวนะคะวันนี้พระเจ้านำปลามาด้วยค่ะอาจารย์ปานั่นเองนะคะ ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับตรงนี้อะไรเงี้ยที่ ตุ๊กเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะทำให้เขาเนี่ยได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแล้วทำให้เขาเองก็ได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นด้วยแล้วเขาก็บอกว่า เนี่ยเขาเขาปวดขาปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะตุ๊กก็เลยได้มีโอกาส นำเขาอธิษฐานนำเขารู้จักพระเจ้าใช่ไหมคะก็ให้เขาได้มีประสบการณ์กับพระเจ้าโดยการที่สอนเขาในเรื่องของการอธิษฐาน เชื่อไหมคะพี่น้องหลังจากที่ตุ๊กอธิษฐานเผื่อเขาจบอะค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าอดขอบคุณพระเจ้าไม่ได้จริงๆเลยเขาบอกว่าหนู เขาเป็นคนพูดออกมาเองเลยนะคะว่าหนู ป้าอยากจะไปโบสถ์ แถวนี้มีโบสถ์ที่ไหนบ้างหนูก็เลยโอ้สุพรรณมีที่ไหนนะเราก็ไม่ค่อยทราบใช่ไหมที่ไหนอ๋ออ๋อใช่ใช่มีที่ด่านช้างเดี๋ยวป้าจะไปเข้าโบสถ์ที่ด่านช้าง โอ้ขอบคุณพระเจ้าตบมือขอบคุณพระเจ้าอีกสักครั้งดีไหมคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะตุ๊กฟังแบบนั้นตุ๊กก็รู้สึกดีใจค่ะที่เขาอยากรู้จักพระเจ้าเดี๋ยวป้าจะไปด่านช้างเดี๋ยวป้าจะไปเข้าโบสถ์ที่ด่านช้างป้าอยากรู้จักพระเจ้า ตุ๊กก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆค่ะสำหรับการไปครั้งนี้อะไรเงี้ยค่ะตุ๊กเชื่อว่าดินดินที่สุพรรณจะไม่ใช่ดินที่แห้งแล้งอีกต่อไปดินที่นั่นจะเกิดผลร้อยเท่าพันเท่าค่ะจิตวิญญาณของคนก็ได้รับการเก็บเกี่ยวด้วยค่ะตุ๊กเชื่อเช่นนั้นค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับการไปเมื่อวานนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับดวงวิญญาณของคนมากมายค่ะที่เขาได้ต้อนรับพระเจ้าเข้ามาในชีวิตค่ะและตุ๊กก็เชื่อว่าวันหนึ่งนะคะเราจะเห็นคนที่นั่นนะคะ รู้จักพระเจ้าอย่างมากมายเลยผ่านสิ่งต่างๆที่พวกเราได้หว่านไปค่ะวันหนึ่งเราจะได้รับการเก็บเกี่ยวด้วยแล้วตุ๊กก็ขอขอบคุณนะคะพี่น้องทุกๆท่านนะคะที่นำสิ่งของมาให้นะคะหรือไม่จะเป็นการเงินนะคะที่นำมาเป็นทุนศึกษาให้มอบให้กับน้องๆหรือว่าจะเป็นเงินที่ช่วยในเรื่องของค่าอาหารนะคะก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะกลับไปอย่างยัดสันแน่นพูนล้นนะคะก็ไม่ขาดไม่ขาดพระพรไม่ขาดสิ่งดีใดๆจากพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะ